พระตกพระว่าทั่วพระราชอาณาจักร
นะครับท่านเจ้าของรถนะครับโตโยต้า
รองรองประธานก็พันตรีอดุลบุญสุขาดขาดไปข้างนึงนะครับข้างขวา
แม่ของตัวทหาร บางคนบอกโอ้ ช่วยขยับรถนิดนึงนะครับเพราะว่า ทหารก็เป็นของตัวทหารแม่บ้านก็เป็นของแม่ ชื่อเดียวเปลี่ยนไปสามสี่ชื่อ นะครับส่งไปถ้าเกิดเขารับสมัครจะหักหนึ่งร้อยบาทจากบัญชี เชิญลำดับต่อไปผมขอเรียนเชิญท่านมีอีกนะครับทางนี้ยังมีอีกนะครับ
ทหารผ่านศึก องค์การสงเคราะห์สำหรับในส่วนภูมิภาคจะจัดพิธีทหารผ่านศึก สามกุมภาพันธ์ ทหารผ่านศึกครอบครัวทางจังหวัดสุพรรณบุรี และที่ปรึกษาให้เกียรติมาเป็นประธาน งานศึกสามกุมภาพันธ์สองกองพาณิชย์ผู้ว่าราชการ
วันทหารผ่านศึก วันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบ ในฐานะวัน รัฐมนตรีว่าการกระทรวง ในวันที่สามกุมภาพันธ์ ด้วยทรงตระหนักถึง
สดุดีวีรกรรมให้แก่ผู้เสีย
เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยไป แนวทางการสงเคราะห์
แสดงว่ารับสมัครเป็นสมาชิกแล้วนะครับพอเป็นสมาชิกตัวทหารเป็นสมาชิกปุ๊บ ภายในสามเดือน นะครับส่งไปนะ
พวกเรานะครับโดยเฉพาะทหารผ่านศึก
ท่านนะครับทั้งครอบครัวนะครับแล้วก็
น้องจนหูจีมีแต่เคยมาปากแม้ให้เคยน้องมาไม่มาตั้ง
ใจ คนไทยทั่วกา ขอบคุณครับสำหรับเสียงปรบมือไม่เคยลืมนะครับยังฝังอยู่ในจิตใจของพวกเรา
ไปไม่เสียตังนึกถึงพี่พอมีหวังร้อนร้อยดีอยากให้พี่ลองตักทีว่าเคย